มาตรงนี้ น้องมัดนะน้องก้อยบอก ป้ายเดี๋ยวป้ายเลย อาจารย์ใหญ่ครับ อาจารย์ใหญ่ครับ ใครจะให้เกียรติของมาลัยแจ้งให้ผมทราบด้วยนะครับ มีใครบ้างครับจะให้เกียรติของมาลัยนะเอาท่านผอ.ก่อนได้ไหม เอาท่านผอ.ดีไหม เอาชุดผอ.ของมาลัยก่อนไหว้ครูเสร็จเดี๋ยวของมาลัยเลย ท่านผู้ชมครับ รอดูศาสตร์และศิลป์ของคำว่ามวยไทย พี่น้องครับ ก่อนที่นักมวยจะสู่ระดับสากลเริ่มต้นจากศูนย์ครับ อ่ะไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยกราบเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาประเทศไทย ประจำจังหวัดลพบุรีครับท่านอำนาจนะฮะให้เกียรติของอะไรมวยคู่นี้ครับ ท่านอำนาจเชิญนะ ปรบมือต้อนรับ ท่านอำนาจช่างลีดังๆหน่อยเลยโอ้ ขอบคุณครับ ดีมากสาวรับมุกได้ดีมาก โอเคครับมอบเลยนะ น้องก้อย น้องมัด นะมอบให้แดงเสร็จปุ๊บ ครับ แล้วก็มอบให้น้ำเงินครับท่านอำนาจนะ พอเสร็จปุ๊บท่านก็ยืนตรงกลางโชว์ความหล่อด้วยนะฮะ ยืนตรงกลางด้วยบอก บันทึกภาพครับบันทึกภาพ นี่คือ ส่วนสนับสนุนเติมเต็มในเรื่องของงบประมาณต่างๆนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณท่านอำนาจครับขอบคุณครับ อาจารย์